ท่านนายกคะอย่างวันนี้การที่มาร่วมประชุมอ่า อาเซียนออสเตรเลียนี้
ครบรอบห้าสิบปี
ค่ะครบรอบห้าสิบปีเห็นนายกทวีกับหลายประเทศ
ครับ
โดยเฉพาะกับนายกออสเตรเลียค่ะ
ครับ
ความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นจะ
ครับ
ทำอะไร
เยอะครับมีหลายมีมีหลายประเทศเลยครับประเทศแรกก็จริงๆแล้วก็เพื่อนรักเพื่อนเก่านายกมาเล
ค่ะ
นะครับท่านอันวานะครับก็มีการพูดคุยกันเรื่องส่งเสริมการท่องเที่ยว หก Destination One Country ที่เราพูดคุยกันไว้ให้รัฐมนตรีต่างรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยว ของทุกประเทศพูดคุยกันก็เป็นไปได้ด้วยดีซึ่งท่านก็ชื่นชมแล้วก็ชอบไอเดียนี้อยู่แล้วนะครับ เรื่องที่สองก็คือการพัฒนาส่งเสริมอาหารฮาลาล ตรงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับระหว่างยกระหว่างสำนักงานฮาลาลของทั้งสองประเทศพูดคุยกันแล้วก็ร่วมทุนกันแล้วก็จะทำอาหารฮาลาลส่งออกไปทั่วโลกได้ อันนี้ก็ทำให้นำความเจริญมาสู่ พี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ตอนเหนือของมาเลเซียนะครับซึ่งเราหวังว่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งในการลดเรื่องของความขัดแย้งในสามจังหวัดชายแดนภาคภาคใต้ นะครับแล้วก็มีการพูดคุยถึง เจ ดี เอ Joint Development Area นะครับว่าจะมีมันจะหมดสัญญาแล้วต้องต่อสัญญาออกไปก็จะทำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นะครับแล้วก็ผมก็เรียนว่ามีการนำเข้ายาง นะครับจากพม่าเข้ามาที่เมืองไทย แล้วบอกว่าจะไปมาเลเซีย นะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเราเราปิดด่านแล้ว เพราะว่าเหตุผลหนึ่งที่ยางไทยเนี่ยราคาขึ้นมาได้เพราะเราปิดด่านไม่มียางเถื่อนเข้ามานะครับเราใช้ยางประเทศไทยอย่างเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้ยางก็ราคาขึ้นมานะครับแล้วถ้าผมก็เรียนนายกมาเลยว่าถ้าเกิดท่านมีความประสงค์อยากซื้อยางเนี่ยให้ซื้อผ่านไทยโดยตรงดีกว่า เรามียางเหลือท่านก็ดีอยากได้ ผมว่า บอกไปที่กระทรวงพาณิชย์ว่าเดี๋ยวให้ติดต่อไป นะครับก็ตรงนี้ก็จะได้จบไปซะ ไม่ใช่ว่าทุกคนอ้างว่าจะเอาจะซื้อยางแล้วเอาประเทศไทยเป็นทางผ่าน ผ่านไปแล้วเข้าไปในประเทศไทยแล้วไปไหนก็ไม่รู้ไปมาเลเซียจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมหายไปตามทางหรือเปล่าก็ไม่รู้แค่ยางราคาตกอีก นะครับเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆซึ่งจริงๆแล้วมีมีผลกระทบใหญ่ถ้าเกิดมันเกิด ความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่เราพูดคุยกันนะครับแล้วก็ทักทายสารทุกข์สุขดิบเป็นธรรมดา คนรู้จักกันนะครับแล้วก็คือบริษัท Forest Q นะครับบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่และ Green Hydrogen ซึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดบริษัทหนึ่งในโลก นะครับ ได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่อง อี วี แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ในการใช้ภาคอุตสาหกรรม ซึ่งเรายังมีความต้องการสูง นะครับแล้วก็ตามที่เขาสอบถามมาว่าเราทำเรื่องของ Green Energy เนี่ยทำเรื่องอะไรบ้าง เรื่องใหญ่ที่เราทำต่อไปคือเรื่อง floating solar ที่อยู่เหนือเขื่อนทั้งหมดนะเพราะเขาสนใจอยากมีส่วนร่วมตรงนี้ด้วยเหมือนกันเขาก็จัดการส่งเจ้าหน้าที่มานะครับ ต่อมาที่เจอคือ Linfox Linfox เป็นบริษัทโลจิสติกที่ใหญ่นะครับซึ่งมีซึ่งใช้ไทยเป็นสำนักงานในภูมิภาคสำนักงานใหญ่อยู่แล้วมีรถขนส่งอยู่หลายร้อยคัน นะครับลูกค้ารายใหญ่ก็มีทั้ง Lotus มีทั้ง Unilever มีทั้งบุญรอด นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็มีความ กังวลเรื่องอุบัติเหตุทางถนนที่เกิดขึ้นมาเยอะ นะครับเพราะว่าเขามีจอที่มอนิเตอร์ตลอดเวลาเกี่ยวกับเรื่องการรถส่งเขาอะไรเงี้ย เขาให้ความสำคัญในแง่ของการที่ต้องไม่มี การดื่มแอลกอฮอล์และขับ กับเรื่อง take drug เขาจะมีการ test ตลอดเวลากับ driver ของเขา นะครับตรงนี้ก็จะบอกให้เราช่วยช่วยควบคุมและ control ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องขนส่งข้ามชายแดนระหว่างไทยไปลาวไปเวียดนามหรือไปจีนต่อ ตรงนี้เขาก็เสนอตัวว่าเขาอาจจะมีส่วนช่วยทำให้ไทยกับลาว สามารถมีการเคลื่อนไหวส่งของข้ามชายแดนได้ดีขึ้น ผมเองผมก็บอกเขาบอกว่านอกจากทางด้านนี้แล้วเนี่ยทางรัฐบาลไทยให้ความสำคัญกับเรื่อง Single Window Single Form ซึ่งเราก็ยังพัฒนาอยู่นะครับก็ยังไม่ดีนะครับแต่ก็จะทำต่อ แล้วก็ทางลินฟ็อกซ์เองเนี่ยเขาก็จะไป ร่วมในการเฉลิมฉลองเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวมาครบสามสิบปีเพื่อส่งเสริมทางด้านการลงทุนเพราะออสเตรเลียก็มีส่วนร่วมในนั้นนี่เหมือนกัน นะครับเสร็จแล้วผมก็เจอกับท่าน นายกลาวสปปลาว ก็ดีเพราะว่าพูดภาษาอังกฤษมาทั้งวันก็พูดภาษาไทยบ้างนะครับก็พูดคุยกันอย่างดีแล้วก็ขอขอบคุณท่านที่ช่วยดูแล กรมสมเด็จพระเทพ ที่ทรงเสด็จเยือนเรามีความสัมพันธ์กันที่ดีนะครับแล้วก็พูดคุยกันเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายหัวรถตู้คอนเทนเนอร์จากไทยเพื่อเข้าไปลาวว่าจะได้ประหยัดเวลาได้ตรงนี้ แล้วก็ให้ความร่วมมือขอความร่วมมือทางด้าน พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเราก็จะเข้าเรื่องฤดูที่ High Season จำได้ไหมครับที่ที่เชียงใหม่ก็จะไป High ช่วงเดือนมีนากับเมษาเนี่ย ซึ่งก็เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเขาเหมือนกันเราก็บอกเขาต้องการความช่วยเหลือยังไงต้องการ report hotspot แล้วก็แชร์เรื่องจากเรดาร์ที่เรามีข้อมูลอยู่ นะครับก็ก็สามารถช่วยกันได้ตรงนี้ แล้วก็เรื่องที่ท่านถามถึง Australian นะ พี เอ็ม นะครับก็ให้ความร่วมมือทางด้าน climate change เรื่อง green energy ซึ่งที่นี่ให้ความสำคัญมากๆนะครับเขาก็เขาก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับเราในด้านนี้ เรื่องนักเรียนไทย นะครับที่มาเรียนที่นี่ก็ขอขอบคุณเขาที่เขาช่วยกรุณาดูแลนักเรียนไทยเป็นอย่างดีเพราะที่นี่เป็นที่ที่ที่นักเรียนไทยสามารถมาเรียนหนังสือได้เยอะมาก นะครับแล้วก็ขอความร่วมมือทางด้านการด้านการทหารเรื่องการฝึกกำลังพล เรื่องนักเรียนที่มีได้รับ scholarship ที่มาเรียนกันมีการแลกเปลี่ยนกันซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดี ทางผมก็มีการขอร้องทางนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียให้ช่วยสนับสนุนให้รับแรงงานเกษตรกรของประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น เพราะตอนหลังก็มีการยกระดับของ ความ ขีดความสามารถของภาษาอังกฤษที่ต้องเข้ามาได้ตรงนี้นะครับก็เลยขอร้องท่านว่าขอให้ ลดหย่อนหน่อยแล้วก็ขอให้สนับสนุน ให้มีแรงงานทางด้านภาคเกษตรเข้ามาทำงานที่นี่ได้มากขึ้นซึ่งเราก็เคยมีอยู่แล้วท่านก็รับปากท่านจะไปช่วยดูให้
เกษตรที่แรงงานที่จะเข้ามานี่ถ้ารับได้นี่ทางออสเตรเลียเขาจะรับได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ไม่ได้พูดเรื่องจำนวนครับก็ขอบอกว่าขอให้เพิ่มขึ้นหน่อยนะครับขอสนับสนุนในการที่รับแรงงานไทยเข้ามานะครับ แล้วก็ขอความร่วมมือคราวหน้าว่าถ้าเกิดมีมาพบปะกันแล้วก็ทีมงานก็จะไปทำงานต่อคือเรื่องของเกษตรแม่นยำเขามีการใช้โดรนตอบสืบเนื่องมาจากที่ท่านผู้สืบราชการแผ่นดินที่เดินทางไปประเทศไทยเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วที่มีการพูดคุยกันตรงนี้ก็ก็ฝากไว้นะครับต่อมาก็เจอ นายกของนิวซีแลนด์ นะครับซึ่งก็แสดงความยินดีกับท่านเพิ่งรับตำแหน่ง เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ก็background คล้ายกันมาจากภาคธุรกิจเหมือนกัน ก็คุยกันสนุกสนานเหมือนกันนะครับ แล้วก็พูดคุยกันทางด้าน การ แลกเปลี่ยนระหว่างคนกับคนนะครับ ประชาชน to ประชาชน ว่าเรื่องของวีซ่า ก็ต้องขอไปนะครับ เรื่องของนักเรียนไทยมาเรียนหนังสือที่นี่ก็ขอให้อำนวยความสะดวกให้มากยิ่งขึ้น นะครับ ท่านก็นัดว่าจะมาเยือนไทยเป็นทางการวันที่ สิบเจ็ด เดือนเมษายน นะครับ ก็จะมาทวิภาคีอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มีการบ้านทางด้านของการเกษตร แล้วก็มีการบ้านของทางด้านของการขอวีซ่าฟรีไป นะครับ ท่านก็จะรับไปพิจารณา แล้วก็กลับมาคุยกันใหม่อีกประมาณเดือนครึ่งข้างหน้า ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะว่า เจอกันแล้วมีการบ้านกันแล้วต่างคนต่างไปทำนะครับ แล้วก็มีบริษัทต่อมาชื่อ Red Flow เป็นบริษัทที่ทำแบตเตอรี่สังกะสีนะครับ จะและจัดเก็บพลังงานหมุนเวียนได้ นะครับ เป็น storage นะครับ เขาก็ส่งเสริมนะครับ แล้วก็อยากที่จะมาทำที่เมืองไทยนะครับ ขอให้กระทรวงพลังงานเนี่ยช่วยผลักดันทางด้านการกระจายประชาสัมพันธ์ ให้หน่อย ซึ่งเขาก็จะมาเยือนไทย เดือนหน้า ก็จะมาพูดคุยกันอีกนัดให้เจอกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานต่อไป บริษัทอังก้านะครับต้องการขายฐานการผลิตเขาทำเป็นเคสสำหรับพวกแบตเตอรี่อะไรหลายอย่างนะครับ เป็น precision metal นะครับ ใช้ประเทศไทยเป็นของเป็นถิ่นเป็นฐานส่งออกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นบริษัทที่ลงทุนในประเทศไทยมากว่า ยี่สิบ ปี ชื่นชมประเทศไทยมาก แล้วก็สิ่งที่เขาชื่นชอบก็คือประเทศไทยว่าจะเป็นเรื่องเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องของการสนับสนุนทางด้านภาษี แล้วก็เรื่องของ human resource ว่ามี engineer ดีทำงานได้ดีนะครับ ก็ โรงงานเขาเนี่ยถ้าเกิดเวลาเขามี ผู้เยี่ยมเยือนต่างแดนมาเนี่ยเขาจะพามาที่ประเทศไทย เพราะโรงงานถือเป็นโรงงาน world class factory ที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ ก็จะไปเยือนไทย chairman ก็จะไปเยือนประเทศไทยวันที่ ประมาณเดือนสิงหานี้ก็ขอให้ผมไปเยือนโรงงานด้วย เพราะเขาเองเขามีโปรแกรมที่ทำกับพวกพวกโรงเรียนอาชีวะ ให้ scholarship ให้มาฝึกงาน เป็นเวลา สี่ ปีเต็มเลยก็น่ายินดี ไม่ใช่แค่มาลงทุนอย่างเดียวก็มาช่วย ยกระดับการศึกษาของประเทศไทยด้วยเหมือนกัน ได้ทำงานกับบริษัทบริษัท World Class นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องน่ายินดี ต่อมาคือ Next ดี ซี เป็นบริษัททำ Data Center คือเหมือนกับ Microsoft เหมือนกับ Google เนี่ยนะครับทำ Data Center แต่ว่าทำ Data Center ที่ที่ต้องการอยู่ในใจกลางเมือง ตอนนี้ก็ได้รับการส่งชัดเจนจาก บี โอ ไอ แล้วเหลือเหลือแค่เหลือเหลือที่ก็จะมาทำต่อ ต้องการที่ดินในเมืองนะครับ เราก็จะไปช่วยเขา facilitate เรื่องการหาที่ดิน มาตั้งมาสร้าง Data Center ซึ่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญในการที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ทำเรื่อง เอ ไอ นะครับ บริษัทสุดท้ายก็เป็นกองทุนบำเหน็จบำนาญ เฮสตาซึ่งเป็นมีสินทรัพย์ใหญ่มาก แล้วก็ลงทุนอยู่แล้วในตลาดทรัพย์ไทยนะครับ ลงทุนในบริษัทประมาณ สี่สิบ บริษัท สนใจทางด้าน สาธารณสุข wellness โรงพยาบาล นะครับ ก็สอบถามเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในประเทศไทยต่างๆ ลงทุนหุ้นไทยประมาณ สี่สิบสี่ ตัวแล้วนะครับ ก็อยากลงทุนในประเทศไทยเพิ่ม แล้วก็ ทางท่านท่านท่าน ที่ปรึกษานายกแล้วก็ท่านผู้แทนการค้าก็บอกว่าควรจะดูเรื่อง private equity ว่าดูบริษัทที่ยังไม่ได้เข้าตลาด เผื่อจะไปลงทุนก่อนเราจะได้ผลตอบแทนที่สูงเพราะเราก็ต้องการการสนับสนุนด้านนี้เขาก็รับปากจะไปดูนะครับ